การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพในอาชีพค้าขาย หาบเร่แผงลอย ด้วยวิถีชีวิตที่มีความแตกต่างหรือคล้ายคลึงของผู้คนทั้งในเมืองใหญ่หรือชนบทที่แม้อยู่ห่างไกลกัน แต่กลับมีปัญหาสุขภาพไม่แตกต่างกัน สำหรับอาชีพค้าขายแบบนั่งยองๆ เช่น หาบเร่แผงลอย ปัญหาที่พบมากได้แก่ อาการปวดเมื่อย ปวดหลัง ปวดขา ปวดแขน ปวดคอ เป็นต้น สำหรับคนค้าขายที่ต้องทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงต่อระบบทางเดินหายใจ แนะนำให้ออกกำลังกายกลางแจ้ง เพื่อเป็นการผ่อนคลายจะดีมาก และร่างกายยังได้รับออกซิเจนมากขึ้น วิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับกลุ่มอาชีพค้าขาย ก่อนออกกำลังกาย ควรอบอุ่นร่างกายประมาณ 5-10 นาที แล้วจึงเริ่มออกกำลังกาย ควรเลือกชนิดการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาวะสุขภาพ สอดคล้องกับวิถีชีวิตประจำวัน และตามความชอบ โดยออกกำลังกายอย่างน้อย 3-5 วันจนถึงทุกวัน วันละ 30 นาที และความหนักระดับปานกลาง ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อที่เหมาะสมกับกลุ่มอาชีพค้าขาย หาบเร่แผงลอย มีดังนี้ ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นคอด้านข้างและบ่า วิธีปฏิบัติ ยืน ลำตัวตั้งตรง เอียงศีรษะลงทางด้านขวา จนรู้สึกตึงบริเวณต้นคอและบ่าข้างซ้าย หยุดนิ่งค้างไว้ณจุดที่รู้สึกตึง 10-30 วินาที และสลับไปปฏิบัติอีกข้างหนึ่ง ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังส่วนบน วิธีปฏิบัติ ยืน ลำตัวตั้งตรง ผสานมือทั้งสองไว้บริเวณอก พลิกฝ่ามือไปด้านหน้า แขนเหยียดตรง คูหลังเล็กน้อยจนรู้สึกตึงบริเวณสะบัก หยุดนิ่งค้างไว้ณจุดที่รู้สึกตึง 10-30 วินาที ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้ออก ไหล่และแขน วิธีปฏิบัติ ยืนลำตัวตรง ผสานมือ เหยียดแขนไปด้านหลัง แขนเหยียดตรง หลังตรง ยืดอกขึ้น ค่อยๆยกแขนขึ้นจนรู้สึกตึงที่บริเวณหน้าอก ไหล่และแขน หยุดนิ่งค้างไว้ 10 วินาที ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้าง วิธีปฏิบัติ ยืนตรง แยกเท้ากว้างประมาณช่วงหัวไหล่ มือสองข้างประสานกันเหนือศีรษะ เอียงลำตัวไปทางขวา ช้าๆ แต่ไม่เกิน 20 องศา หยุดนิ่งค้างไว้ณจุดที่รู้สึกตึง 10-30 วินาที ปฏิบัติซ้ำอีกครั้งในด้านตรงข้าม ท่าหมุนลำตัว วิธีปฏิบัติ บิดตัวไปทางด้านซ้าย หน้ามองตรง หยุดนิ่งค้างไว้ณจุดที่รู้สึกตึง 10-30 วินาที สลับบิดมาทางด้านขวาทำต่อเนื่อง 8 ครั้ง ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและน่อง วิธีปฏิบัติ ยืน ลำตัวตั้งตรง เหยียดขาตรงไปข้างหน้า ตั้งปลายเท้าชี้ขึ้น มือทั้งสองข้างวางที่ต้นขาขวา หยุดนิ่งค้างไว้ณจุดที่รู้สึกตึง 10-30 วินาที และสลับไปปฏิบัติอีกข้างหนึ่ง หลังจากออกกำลังกายแล้ว ควรคลายอุ่นร่างกาย ด้วยการทำกายบริหารแบบเดียวกับอบอุ่นร่างกาย นาน 5-10 นาที ข้อแนะนำในการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน หลีกเลี่ยงพฤติกรรมการใช้ข้อไม่ถูกต้องเช่น นั่งพับเพียบ นั่งยองๆ นั่งคุกเข่า หรืออยู่ในท่างอข้อเข่าเป็นเวลานาน เพราะจะนำไปสู่สภาวะข้อเสื่อมได้ง่าย การปรับท่าทางหรือกิริยาให้หลังตั้งตรงขณะทำกิจกรรมต่างๆ และเสริมด้วยการออกกำลังกาย ช่วยคลายและเสริมสร้างกล้ามเนื้อหลัง เพื่อบรรเทาอาการปวดหลัง วิธีการประเมินผลสัมฤทธิ์ของการออกกำลังกายด้วยตนเอง หลังจากเลือกวิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตนเอง และปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่อง ผู้ออกกำลังกายสามารถประเมินผลกับตนเองได้ดีที่สุดเช่น อาการปวดเมื่อยลดลง สามารถยืดเหยียดกล้ามเนื้อได้มากขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น มีอาการเหน็ดเหนื่อยลดลง ร่างกายสดชื่นมากขึ้น กองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัย